สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนที่ชมคลิปนี้กันทุกๆคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เราก็มาอยู่กับช่อง เขาเรียกอะไร QcKhang เหรอ ตามชื่อนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ผมเพิ่งสังเกตคลิปล่าสุดของเขานะครับ ก็คือเห็นผลไม้ทองนะ เห็น ดาบที่มันมีอยู่ ติดเดียวนะครับ แล้วก็เห็น หัวของโกเลมนะครับ ซึ่ง แพทนี้น่าจะเป็นแพทที่อัปเดตเข้ามาแบบโห เยอะมาก เยอะที่สุดเลยนะ <laughs> ตั้งแต่ผมเล่นมานี่แพทนี้แหละเยอะที่สุดแล้วนะครับ คือมีทั้ง บอสปูใช่ไหม มี ภูเขาไฟ มีเกาะลอยฟ้า มี ทูตสวรรค์นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเนาะ แล้วก็รวมถึงสิ่งที่ผมจะให้ดูในต่อจากนี้ด้วยนะครับ นั่นก็คือ น่าจะเป็นบอสใหญ่สุดนะครับ เพราะว่า ผมเพิ่งสังเกตนะว่า เจ้าของที่จะใช้เชิญบอสตัวนี้ มันได้จากบอสตัวอื่นๆนะครับ ก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะ อย่างเช่น ผลไม้ทองนะครับ ดาบที่มันมีอยู่ติดเดียวนะครับ นิดเดียวเนาะ แล้วก็ ส่วนหัวของโกเลมนะครับ ซึ่ง ทั้ง3อย่างนะ ผมดูคลิปนี้มาแล้วนะครับ ทั้ง3อย่างเนี่ย จะได้จากบอสทั้ง3ตัวนะ เจ้าตัวเนี้ยเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์นะครับ ที่เราจะต้องเอาไปปลูกนะ เอาไปปลูกแล้วก็ทำให้มันเติบโตขึ้นมานะครับ นี่เขาก็เอามาปลูกให้ดูนะครับ เอาเมล็ดพันธุ์มาปลูกนะ ซึ่งได้จากบอสงูนะครับ นี่คือไอเทมชิ้นแรกนะครับ ที่เราจะใช้เชิญบอสใหญ่นะ มันพอมันโตมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โห ก็ คล้ายๆต้นอาร์เบอร์เลยนะ เพียงแต่ใบเนี่ยมันจะเป็นสีทองนะครับ <laughs> เหมือนใบละอองดาวอ่ะ <laughs> โอเค ต่อ ก็เรียกว่าต้นไม้สวรรค์แล้วกันนะครับ ต้นไม้ทองคำก็ได้นะ ก็จะได้เมล็ดพันธุ์นะครับ ซึ่ง จะอยู่แบบนี้นะ ไม่รู้นะว่ามันอยู่ในตอต้นหรือเปล่านะครับ เห็นไหม มันอยู่เหมือนอยู่ด้านในตอต้นมาเลยอ่ะ นี่คือไอเทมชิ้นแรกได้ไปแล้วนะครับ ส่วนนี้นะครับ นี่ก็คือดาบครึ่งเสี้ยว เขาเรียกดาบอะไร ดาบที่มันเหลืออยู่นิดเดียวอ่ะ <laughs> ผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ ดาบที่มันแตกไปครึ่งหนึ่งอ่ะ นะ อันนี้จะอยู่กับบอสมังกรนะครับ ก็ จะอยู่ตรงไหนอ่ะเขาถ่ายให้ดูอยู่นะ พื้นที่ตรงนี้เหรอ อยู่ตรงแท่นบูชาบอสมังกรหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะตามนี้เลยนะครับ น่าจะอย่างนั้นแหละเนี่ยเห็นไหม แต่บอสมันก็ยังอยู่นะ หรืออาจจะไม่ต้องฆ่าบอสก็ได้นะครับแล้วแบบ เราสามารถที่จะเอาไอเทมแล้วหนีได้เลยอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะ <laughs> ตรงนี้นะครับนี่ก็คือดาวโฮลาร์นะซึ่งก็เป็นที่อยู่ของบอสโกเลม นะ ก็ทำให้ผมเข้าใจแล้วนะครับว่าทั้งไอเทมทั้ง3อย่างนี้ ได้จากบอสทั้ง3ตัวนะครับซึ่งก็คือบอสงูบอสมังกรแล้วก็บอสโกเลมนะครับ เพื่อใช้ในการเชิญบอสใหญ่นะครับหรือว่าบอสที่อยู่ในปล่องภูเขาไฟนะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับซึ่ง เจ้าตัวนี้ก็คือก็เดี๋ยวไปดูช่องตู้เย็นนะครับเพราะว่าช่องตู้เย็นเขาเพิ่งไอ้นี่ไปนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> คือมันคนละตู้เย็นนะครับ <laughs> พิมพ์มินิเวอร์แล้วกันนะ เขาเพิ่ง live stream สดไปเนาะ นี่นะครับนี่ผมก็ดูไปละ ตอนนี้เขามาอยู่แถวแถว ไบโอมภูเขาไฟแล้วนะครับเขาก็ จะไปตรงกลางนะครับตรงกลางปล่องภูเขาไฟเนาะ ซึ่ง ให้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ซึ่งในปล่องภูเขาไฟเนี่ยมันจะมีลานกว้างๆอยู่นะครับซึ่งก็จะเป็นลานที่เราใช้ในการเชิญบอสนะ น่าจะเป็นบอสที่โหดน่าดูเลยเพราะว่าจะต้องใช้ไอเทมจากบอสทั้ง3ตัวเลย ผมไม่รู้นะว่ามันจะโหดกว่าบอสโกเลมหรือเปล่านะครับเพราะว่า บอสทั้ง3ตัวเนี้ยผมยกให้บอสโกเลมเนี่ยโหดที่สุดละนะครับ แต่สำหรับคนอื่นอาจจะเป็นบอสมังกรก็ได้นะครับเพราะว่าผมยังไม่เคยสู้กับบอสมังกรสักทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เขาทำเหมือนแบบเหมือนเป็นโซ่อะ ตึงแท่นตัวนี้เอาไว้นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวจะให้ดู จุดที่เขาใช้บูชานะครับเห็นไหม มันจะเป็น3แท่นตรงนี้นะครับซึ่ง แท่นตัวแรกนะครับเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ดูรูปก็น่าจะรู้แล้วนะครับก็คือผลไม้ทองนะครับ ตัวนี้ นี่แล้วก็ ใช้ดาบที่มันแตกนะครับดาบ อันติดเดียวอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับ แล้วก็หัวโกเลมเนาะ อันนี้เหมือนเขาวางให้ดูเฉยๆนะ หรือเปล่าหรือว่ามันจะต้องใช้2อันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยเขาวางด้านหน้า ชุดหนึ่งนะครับแล้วก็วางด้านบนอีกชุดหนึ่งนะครับ นี่แท่นมันก็จะเป็นสีทองขึ้นมานะครับ ตรงกลางก็จะเป็นดาบนะฝั่งซ้ายก็จะเป็นผลไม้ทองฝั่งขวาก็จะเป็นหัวโกเลมนะครับ พอเชิญเสร็จมันก็จะเป็น บอสออกมานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับเผื่อใครอยากดูเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปนี้ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ